รายงานผลสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวสุกัญญา สุขสถาน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี ในการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการจัดการอาชีวศึกษานั้น ผู้บริหารสถานศึกษาได้วิเคราะห์สภาพบริบทองค์กร เพื่อร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนกลยุทธ์ และนำสู่การปฏิบัติด้วยแผนงาน โครงการ ผ่านกระบวนการการทำงาน วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการร่วมวางแผนปฏิบัติ ประเมิน ปรับปรุง โดยใช้ปัจจัย และเงื่อนไขความสำเร็จ ได้แก่ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล ภายใต้วิสัยทัศน์ของสถานศึกษาที่ว่า องค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งสู่มาตรฐานวิชาชีพ มีผลสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ดังนี้ ด้านผู้เรียนมีกระบวนการดูแลแนะแนวผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสำเร็จการศึกษาตามระยะเวลาของหลักสูตร ปวช และ ปวส ลดปัญหาการออกกลางคัน โดยกระบวนการดูแลผู้เรียนตามแผนงานโครงการ เช่น โครงการประชุมผู้ปกครองเพื่อการลดปัญหาการออกกลางคัน กิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี ผ่านการประเมินองค์การดีเด่น ระดับเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก มีการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาในสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะในการเป็นผู้ประกอบการ หรือการประกอบอาชีพอิสระ เข้ารับการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาตามเกณฑ์การประเมินที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากำหนด การส่งเสริมผู้เรียนด้านนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์ หรืองานวิจัย ส่งผลงานเข้าร่วมการจัดการประกวด สิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ และได้รับรางวัลระดับจังหวัด ระดับภาค และเข้าร่วมระดับชาติ มีกระบวนการส่งเสริมผู้เรียนด้านทักษะวิชาชีพ โดยมีผลการแข่งขันทักษะวิชาชีพในแต่ละระดับ สถานศึกษามีกระบวนการเตรียมความพร้อมในการประเมินมาตรฐานวิชาชีพ โดยดำเนินการโครงการประเมินมาตรฐานวิชาชีพระดับสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินมาตรฐานวิชาชีพระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีการรายงานผล ส่งเสริมการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติ ด้านอาชีวศึกษา หรือ วี เน็ต โดยมีการเตรียมความพร้อมในการทดสอบ วี เน็ต การติวข้อสอบ วี เน็ต ให้กับนักเรียนนักศึกษาทั้งระดับ ปวช และ ปวส สอง ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน มีกระบวนการส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะอย่างเป็นระบบ จัดทำโครงการ จัดทำแผนการเรียนรู้ฐานสมรรถนะในแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมปรับปรุงรายวิชาโดยปรับแผนการเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการส่งเสริมการเรียนรู้โดยการดำเนินการโครงการพัฒนาทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้านการสอนไร้ขีดจำกัดด้วย Google Classroom และโครงการพัฒนาทักษะการสร้างบทเรียน สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ ให้แก่ครูผู้สอน เตรียมความพร้อมรับการสอนในช่วงแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการส่งเสริมจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีผลการจัดทำแผนการเรียนรู้ สาม ด้านครูผู้สอนและการบริหารสถานศึกษา มีการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการจัดทำข้อมูลตามแบบที่ได้จัดเก็บข้อมูล เพื่อจัดทำดัชนีทางการศึกษา โครงการพัฒนาทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้านการสอนไร้ขีดจำกัดด้วย Google Classroom และโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการใช้ ไอ ซี ที การพัฒนาทักษะการสร้างสื่อการสอนออนไลน์ เพื่อยกระดับการสอนของครู จัดระบบนิเทศการเรียนการสอน โดยส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนภาคฤดูร้อนด้วยระบบออนไลน์ เพื่อเป็นการนำร่องศึกษาปัญหา ข้อดีข้อเสีย พัฒนาการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โดยจัดทำโครงการ พัฒนาบุคลากรด้านการใช้ ไอ ซี ที การพัฒนาทักษะการสร้างสื่อการสอนออนไลน์ เพื่อพัฒนาการจัดทำสื่อการสอนทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ของครูผู้สอน มีกระบวนการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา เพื่อร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนกลยุทธ์ นำสู่การปฏิบัติด้วยแผนงาน พัฒนาสถานศึกษาต่อไป การบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารสถานศึกษา และมีการจัดการเรียนการสอน แผนงานโครงการปรับปรุงระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อการศึกษา โครงการพัฒนาส่วนขยายระบบสารสนเทศเพื่อจัดการอาชีวศึกษา ไอ เอ็ม เอส สองพันยี่สิบ สี่ ด้านปัจจัยพื้นฐานและการมีส่วนร่วม มีการวางแผนงานพัฒนาอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน แหล่งเรียนรู้และศูนย์วิทยาบริการ ได้แก่ โครงการมาตรการประหยัดพลังงาน โครงการก่อสร้างทางลาดคนพิการ โครงการก่อสร้างทางเดินระหว่างอาคาร โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ตามขั้นตอนการดำเนินการ จัดการเรียนการสอน อาชีวศึกษา ระบบทวิภาคี สอดคล้องกับแผนงานโครงการของสถานศึกษา มีกระบวนการการบริการชุมชนและจิตอาสา ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ไม่ว่าจะเป็น โครงการปฏิบัติการตรวจเข้มรถโดยสารประจำทาง โครงการอาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชนเทศกาลปีใหม่ โครงการเตรียมความพร้อมเพื่อรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างคนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และเป็นการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ คนที่มีคุณภาพด้านการพัฒนาแล้ว ย่อมสามารถจะพัฒนางานส่วนรวมของชาติให้เจริญก้าวหน้าได้ดังประสงค์